What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะฮะ Ker Wu และก็ทีมงานนะครับ มาบุกกองถ่ายนะครับ งานเสื้อผ้า lookbook นะครับ เป็นงาน collaboration ระหว่าง 2 แบรนด์ของคนไทยนะครับ getricheasy กับ MMR นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันข้างหลังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้ข้างหลังอ่ะ มันคือกองถ่ายนะครับ นี่คือกองถ่าย lookbook แบบ basic มาก ถ้าเกิดใครอยากจะลองแบบถ่ายตัวเองอ่ะใช้แฟลชเนี่ยสะท้อน background เต็มเลยนะฮะ แล้วเราก็ไม่อยากพูดเยอะตอนนี้เขากำลังจะถ่ายชุดสุดท้ายแล้วอะเขาจะถ่ายชุดสุดท้ายอย่าไปกวนเขาเยอะ ให้เขาถ่ายเสร็จก่อนแล้วเราจะไปพูดคุยกันว่าใครเป็นใครบ้างครับ ตอนนี้ได้เสื้อ Get Rich MMR นะฮะมัดย้อมโคตรสวย เดี๋ยวเพื่อความเนียนของเรานะเราจะใส่เนียนไปกับกองนี้ฮะ ความฝันผมจะเป็นจริงแล้วนะฮะ จากยูทูบเบอร์ทำมา 3 ปี วันนี้ผมจะได้เข้า photo shoot ครั้งแรกนะฮะ กับ Get Rich MMR Let's go พี่ชื่ออะไรครับ
น็อตครับผม
พี่น็อตนะฮะ พี่น็อตนี่ผมไปเจอพี่ที่คลิป
มาครับลุงต้อง
สมัยขับพี่ย้อมผมกับพี่ต้องใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาจริงๆตอนแรกผมมาผมรู้เลยว่าใช่ เพราะความใหญ่ของ
ของไอ้วงนี่
ไอ้ดวงใช่ ผมจำได้ผมไปดูมา วันนี้พี่มาถ่ายคอลเลคชันอะไรครับ
MMR getricheasy ครับผมมัดย้อม
โอ้ อันนี้พี่ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม
ยังครับเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกก็ตาคุณไงตาคุณเก๋อ
อ๋อมีอีกเหรอ เอ้า เรามาป่วนเขาหรือเปล่าวะ
ครับน้องครับ
โอ้ซับเหงื่อ
นะครับครับโอเคฮะ
เสาร์หน้าหน่อยครับผม
เฮ้ยผมชอบความ real ผมไม่ต้องการซับเหงื่อออก
โอเคครับ
น้ำตามีไว้ให้ซับไม่ใช่
โอเคได้ครับเดี๋ยวเข้าไปฮะทุกกำแพงนะฮะ
เฮ้ย มันยังไงฮะ เริ่มยังไงฮะ
น้องมาจากโมไหนเนี่ยน้องไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ผม วันนี้จะสอนทุกคนนะฮะว่าการโพสถ่ายรูปที่ดีเนี่ยมันยังไงนะฮะเดี๋ยว
ได้ครับคุณเก๋อครับจัดไป
แป๊บนึงฮะ เดี๋ยวต้องถามนี่ก่อน
วีครับผมเป็นน้องยี่
พี่วีเป็นน้องพี่น้องวีนะฮะน้องวีมาถ่ายเป็นแบบวันนี้
ใช่ครับ
มีคำแนะนำอะไรให้ผมบ้างครับกับการเข้า
อ๋อแต่ธรรมชาติพี่ได้อยู่แล้ว
จริงเหรอ
ใช่แค่ไปยืนปั้นหน้าธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ได้อยู่แล้ว
จริงเหรอ เขาบอกว่าให้เราเข้าไปแล้วปั้นหน้าธรรมดาเป็นตัวของตัวเองที่ดีที่สุดใช่ไหมครับเราเข้าเสร็จ
ใช่ธรรมชาติ
มีเก็ตไหนอีกอะ
มี get ไหนกันมา get rich get rich
ได้ครับ Ker Wu
ตรงไหนคือ center อะครับ
ตรงนี้เลยครับผมเลย
แล้วผมต้องยังไง ผมมีสูตรไหม
มีสูตรทำเดี๋ยวนะ
นี่เขาบอกว่าให้ยืนสี่ห้าอย่างนี้แล้วก็
สี่ห้าจะ เห็นเสื้อผ้าชัดกว่า ได้เลยเรา
ต้องเต็มตัวไหมอ่ะเต็มตัวเหรอ
เต็มตัวครับเลยหนึ่งสองสาม ทีนี้มองตรงไปทางที่ยืนเลยฮะ โอเค ขอทำอีกฮะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวมีจับมงจับหมวกอะไรก็ได้ฮะอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย โอเคหนึ่งสองสาม
ปายค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ MMR มาจากขอนแก่น MMR เนี่ยจริงๆแล้วชื่อเต็มเลยก็คือ I don't care I don't mind my mom rich แต่ว่าเวลาเราเอามาใช้จริงๆ เราเอาแต่ 3 คำสุดท้ายก็คือ my mom rich แปลว่าแบบแม่ฉันรวย จริงๆมันจะเป็นประโยคแบบกวนๆนิดนึงค่ะพี่แบบ เขาเรียกว่าเหมือนเราพูดเล่นกันว่าแบบเราอยากซื้อของแพงสักหนึ่งชิ้นเนี่ยเราพูดเล่นกันกับเพื่อนว่าแบบเออไม่เป็นไรฉันไม่สนฉันไม่แคร์แม่ฉันรวย ก็เลยกลายเป็นคำพูดตลกตลกกวนๆว่า I don't care I don't mind my mom rich ภาพจำ
ภาพจำ
ก็คงจะเป็นสีความสดใส ที่คิดว่าแบรนด์ไทยหรือว่าคนไทยอ่ะมีน้อยค่ะที่จะทำออกมา เรารู้สึกว่าเราเห็นแบรนด์ต่างประเทศและที่เขาทำเป็นสีสันออกมา เหมือนคนไทยยังไม่กล้าหลาย ๆ คนยังไม่กล้าที่จะออกจากกรอบที่แบบไม่กล้าใส่สีสี mix ชุดยากใช่ไหมคะ แต่ว่า MMR เรามองเห็นตรงนี้เราก็อยากจะทำออกมาให้มันดีอะค่ะ จริงๆที่มาคนเริ่มรู้จักนี่คือ tie-dye ใช่ค่ะ แต่ว่าจริงๆ เราจะเน้นเรื่องสีมาตั้งแต่คอลเลคชันแรกแล้วคอลเลคชันแรกก็คือ colorful ชื่อรุ่นก็คือ colorful เลย แต่ว่าในความ colorful นั้นจะมีความมินิมอลอยู่ คือเสื้อจะเป็น base เป็นสีขาวกับสีดำนะคะ แล้วก็สกรีนจะเขียนว่า MMR ซึ่งเล่นสีตรงนี้ใช่ค่ะ ก็คือออกมาคอลเลคชันแรกก็เป็นคอลเลคชันนี้เลย อายุของแบรนด์นี้ก็ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
ไม่ถึงปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าตามจริงๆ
ค่อนข้างใหม่เลยนะ
ใช่ค่ะ
ทำมาทั้งหมดกี่คอลเลกชันแล้ว
ตอนนี้ประมาณ 4 น่าจะ4คอลเลคชันใช่ค่ะ จริงๆก็พี่เต๋าเกลิตนะคะ ก็คือเจ้าของแบรนด์เนาะเราก็ได้คุยกันบ้าง ไปมองว่าการที่แบรนด์2แบรนด์เนี่ยจะมา collab กันได้เนี่ย มันจะต้องมีสัก part หนึ่งที่มันจูนกันติด
Common part
ใช่ common part ที่มันจูนกันติด ซึ่งตรงเนี้ยไปคิดว่า Get Rich กับ MMR มี Get Rich ก็เขาจะเน้นแบบเป็นความสนุกสนานใช่ไหมคะ เป็นเกมอะไรเงี้ย แต่ว่า MMR ก็จะเน้นสีสันสดใส เพราะฉะนั้นสนุกกับสดใสก็น่าจะเข้ากันได้ตรงนี้ก็เลยเกิดการคุยกันเกิดขึ้น แล้วเราก็ทำออกมาเป็นคอลเลกชันนี้ คอลเลกชันนี้ พิเศษที่รู้สึกว่ายังไม่มีในไทยเลยก็คือกางเกงมัดย้อมที่ออกมาเป็นคอลเลกชันค่ะแล้วก็จะเป็นเสื้อมัดย้อมทั้งหมด 3 สีด้วยกัน แต่ละสีก็จะมีความโดดเด่นที่ไม่เหมือนกันใช่ค่ะ มีหมวก bucket กางเกงขาสั้น ที่รู้สึกว่า ไม่มีแบรนด์ไหนเหมือนแน่นอน รอบนี้ต้องจับตา ก็ MMR ตอนนี้มีขายอยู่ที่ SK Sneaker นะคะ 2 สาขาเลย ก็มีเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น แล้วก็เซ็นทรัลพลาซ่าอุดร นะคะ ไปช้อปปิ้งกันได้ แล้วก็ทางออนไลน์นะคะ ก็คือ IG mmr.brand นะคะ ติดต่อได้เลย แล้วก็ MMR X Get Rich ก็ไปติดตามได้ใน Get Rich ค่ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ชื่อน็อตครับผม
ครับเต๋าครับ
มดครับ
จากแบรนด์
Get Rich Easy
ใช่เหรอวะ
คือจริงๆแล้วเราสามคนเป็นแบบเรียนโรงเรียนเดียวกันตั้งแต่มัธยมต้นเรียนจบมา6ปุ๊บก็แยกย้ายกันไปแต่ว่าเราจะมีสิ่งหนึ่งที่ทำด้วยกันคือเต้น B-boy เนาะ
เป็น B-boy
ใช่
ใช่เต้น B-boy มาก่อน
ก็คืออยู่กันตั้งแต่สมัยแบบคือเราอยู่กับไอ้ B-boy พวกฮิปฮอปอะไรพวกเนี้ยมาตั้งแต่แบบคนสมัยก่อนเรียกเต้นแรปเด็กแรปอะไรเงี้ย
เออ
แล้วใครเดินผ่านก็มาแบบเฮ้ยโยโย่อะไร
เฮ้ยเต้นแรปให้ดูหน่อยดิ
แรปโย โยอะไรวะ
เฮ้ยขอท่าหนอนหน่อยดิ นั่นแหละแล้วก็สองคนนี้ครับเขาไปเรียนญี่ปุ่นเขาไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ
ใช่
ใช่
ปีหนึ่ง
แล้วก็เหมือนพอไปอยู่นู่นแล้วเหมือน Fashion ที่นู่นมันมันมากอะคนที่นู่นเขาแต่งตัวกันแบบโคตรมันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนทั้งคู่ไปเรียนผมมาไปเรียนใกล้ๆโตเกียวแต่พี่มดเขาไปโตเกียวก็ Fashion โตเกียวก็จะโหโคตรมัน
ใช่ เออมันเพราะว่ามันด้วยแบบว่าสภาพอากาศแล้วก็ season อะไรเงี้ยเวลาเราจะแค่ออกไปเซเว่นอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเฮ้ยจับแจ็คเก็ตอะไรมาคลุมและอะไรอย่างงี้เพราะว่าอากาศมันหนาวอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเออแต่งตัวมันกว่าอยู่ที่ไทยนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็รู้สึกว่าเออเลยเริ่มสนใจแบบว่าพวก Fashion อันนี้ตั้งแต่ตอนนั้นครับแล้วก็พี่เต๋าเขาทำเสื้อผ้าอยู่แล้วที่ไทยก็เลยพอกลับมาเพื่อก็เลยลองคุยกันว่าโอเคงั้นเรามาลองทำดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้แบบว่าทำมานานอะไรเงี้ยครับก็เริ่มศูนย์ศูนย์มาเหมือนกันแหละครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำแบรนด์แบบไม่ได้ทำแบรนด์เสื้อผ้าผู้ชายตอนแรกผมทำกับแฟนทำเป็นแบบกับเสื้อในอะไรเงี้ยครับส่งสิงคโปร์เสร็จแล้วน้องๆกลับมารู้สึกว่าเออมันแบบมันเข้ามือมากกว่าเสื้อผ้าผู้ชายมันสนุกกว่าอะไรเงี้ยนั่นแหละโอเคที่มาของแบรนด์คือประมาณนี้
เอาจริงตอนแรกอะทำเสื้อผ้ามาแล้วแต่
ทำเสื้อผ้ามาแล้วด้วย
จริงๆอากาศจะให้มันเป็นแบบฮิปฮอปยุคแบบ 80 90 อะไรเงี้ยแต่ว่าหาชื่อแบรนด์ไม่ได้ แล้วทีเนี้ยเหมือนผมอะไปเจอเป็นรูปของช่างภาพเขาชื่อจาเมลชาเบสชาเบสอะไรสักอย่างไม่ชัวร์เหมือนกันเขาเป็นช่างภาพที่ไปถ่ายพวกฮิปฮอปยุคนั้นเด็ก 80 ก็จะรูปเด็กใส่เสื้อแบบใส่หมวกแคงโก้อะไรเงี้ยใส่เสื้อวอร์มกันเท่ๆแล้วผมก็แบบเฮ้ยเออว่ะไอ้คนนี้มันถ่ายรูปเสื้อผ้าเราชอบแนวนี้เลยอะแล้วทีเนี้ยมันมีรูป
ก็เลยใช้ชื่อแบรนด์จาเมล
ชาเบสช่วย ใช่เหรอวะ คือถ้ามันก็ไปเจอรูปเป็นเด็กสองคนครับเป็นเด็กผู้ชายใส่เสื้อแล้วเขียนว่า get rich easy แล้วผมลองไป search หามันไม่มีแบรนด์นี้มันไม่มีข้อมูลอะไรกับไอ้คำคำนี้เลยผมรู้สึกว่าเห็นแล้วเฮ้ย ใช่ว่ะเอา
สรุปไอ้แบรนด์นี้มึงชอบช่างภาพหรือมึงชอบชื่อ
ชอบคำ
อ๋อ
บนเสื้อแล้วคือมันเป็นแบบเด็กยุคนั้นฮิปฮอปยุคนั้นมันแบบมันเขาเรียกมันไม่ใช่คนรวยอ่ะมันไม่ใช่คนมันก็เป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปอะไรเงี้ยเล่นสเก็ตเต้น B-boy อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออคำนี้มันใช่ว่ะมันก็คล้ายๆเราตอนเด็กๆที่เริ่มมาแบบนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เข้ากับสไตล์เสื้อผ้าด้วยอะไรเงี้ย สีไหม
น่าจะเป็นสีสันเนาะ
สี เอาจริงๆแล้วอะด้วยความที่จริงๆผมเคยลองแบบว่าอยากลองทำสีดำสีขาวอะไรเงี้ยอยากลองทำแบบโหดุๆเลยอะแต่พอทำขึ้นมาจริงๆแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ได้อะสุดท้ายสีดำก็ไปใส่ลายดอกไม้อะไรไม่รู้ <laughs> สุดท้ายแบบอ้าวมันไม่ได้อะคือปกติเวลาผมเต้นก็ไม่ได้เต้นโหดคือเต้น entertain มากอยู่แล้วอะคือมันเหมือนกับมันคือตัวตนของเราด้วยใช่มัน
มันเป็น character ป่ะ
character ด้วย
เป็นแบบซนๆอะไรอย่างงี้มากกว่า
เออ
ใช่
คือเราก็ไม่ได้
เลยซน
deep แบบว่าแบบโอ้ย
มันต้องแบบว่า
แบบว่าอะไรอะเขาเรียกอะไร Iron Maiden อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ใส่แนวนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
Fear of God เราก็ไม่ใช่ว่าเราก็ไม่โกหกตัวเองว่าเราไม่ได้แบบจะเป็น
อ่า
street สายนี้สายนู่นสายนี้เราเน้นแบบว่าก็เป็นที่เราเป็นอะไรเงี้ยครับจริงไม่อยากทำเสื้อที่ทุกคนมีอยู่แล้วในตู้เพราะว่า
ๆซน
อืม
ทุกคนส่วนใหญ่ก็จะมีเสื้อดำเสื้อขาวเสื้ออะไรอย่างนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าก็ถ้าไปทำมันก็คุณจะซื้อทำไมถ้าเกิดคุณมีอยู่แล้วในตู้อะไรเงี้ย
มันเหมือนหาซื้อได้ง่ายทั่วไปอ่ะเสื้อสีขาวดำ
คือตอนแรกอะทุกๆคอลเลคชันนะครับผมจะวางคอนเซ็ปต์กันแบบว่าทุกตัวทุกที่เราทำสีขึ้นมาครับจะไม่ซ้ำกับในตู้เสื้อผ้าของ
นะ
อ่าใช่
คนซื้อ
แต่ว่าประเด็น
พยายามอยู่นะครับ
พยายามพยายาม
คือผมชอบสีดำผมก็จะแอบติ่งสีดำสีขาวไว้ในเซ็ตด้วย
<laughs> อ่า
จะใส่เอง
มาพูดถึงงาน collaboration
โอเค
ได้ข่าวว่าเป็นครั้งแรกด้วยเหรอ
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
แบรนด์ใหม่มาก นี่ที่เจอเราอ่ะเราเริ่มทำแบรนด์ได้6 เดือนได้มั้ง
เออไม่ถึง
ตั้งแต่
ไม่ถึงปี
ปีป่ะ
แพลตฟอร์มปีนู้นใช่ไหม
ใช่แพลตฟอร์มอ่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็คือปีหน่อย
พูดถึงงาน collab ครั้งนี้หน่อยครับ
เริ่มเลยไหม
ๆ
อ๋อ บอกนะ
เอออ่า
ตั้งแต่มันเริ่มยังไงครับมันเริ่ม
โอเค
มันก็เริ่มจากเราไปวางที่ขอนแก่นนะใช่ไหม
ใช่ใช่ไป
ใช่
SK เป็นคนมาหรือเราเป็นคนไปวะ SK เป็นคนมา
คือจริงๆอ่ะ
แล้วก็เหมือนเราหา
กับ
multi-brand ลงอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับคือเหมือนเขาทักมาเขามาทักมา
แล้วก็เขาทักมาแบบเออสนใจเอาไปลงอย่างนี้ผมตอนนั้นผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วก็คือแบบเออแบรนด์มันใหม่อยู่มีคนติดต่อมาก็แบบเออดีใจนะ
เหมือนกับว่าเราใหม่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราต้องทำตัวยังไงกับเจ้าของแบรนด์เจ้าของ multi-brand อะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับเขอเอ้ยเราใหม่มากนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเขาก็คุยกับเราโต้ตอบไปสามารถก็คือเกิดความแบบอ่ะรู้จักกันอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ก็มัดย้อมเนาะคือ MR เขาจะถนัดมัดย้อมมากๆแล้วสีเขาสวยมากแล้วฝั่งผมเรา
ใช่แหละ ของเราจะเป็นแบบ pattern อะไรเงี้ยจะทำแบบเสื้อผ้าคือสีเราจะไม่ได้แบบเป็นลายเราจะเรียบๆซะมากกว่าอะไร
ใช่จะเป็นแบบ ใช่แล้วส่วนใหญ่จะทำกางเกงเราอ่ะจะแบบ
ใช่
ครับ
ทำกางเกงเออาก็กางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยครับ
สั้นขายาวอะไร
ใช่คราวนี้ก็เลยเขาก็เลยรู้สึกว่ามันควรจะมาเจอไหมหรืออะไร
ก็เพราะว่าพี่อ่ะคุยกับปายคุยแบบว่าเหมือนแบบก็คือแบบสนิทกันนะครับคือเราไม่ได้แบบเป็นธุรกิจอะไรนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เหมือนแบบจริงๆพวกผมไปไหนผมก็เป็นเพื่อนหมด
ใช่ไม่จะไม่เชิงแบบจะไม่แบบมาคุยแบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเลย
เออ ก็เหมือนก็คุยกันไปคุยกันมาสักพักก็เหมือนแบบเอองั้นทำด้วยกันเลยไหมพี่อะไรเงี้ย
เออเออเออใช่ครับแล้วแบบว่าเออมัดย้อมไปแล้วถ้าเอากางเกงมามัดย้อมไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
อะไรอย่างนั้นครับ
ก็เลยเป็นตัว
อ่า
กางเกงมัดย้อม
สักพักก็เริ่มลามไป
ใช่
อ๋อ
เป็นแล้วถ้าเราทำหมวกมัดย้อมมาก็ลามไปเป็นหมวก
<laughs> เออลามลาม
อีกนิดนึงจะเอาแบบไปมัดย้อมด้วยนะใช่เหรอวะ
สามสี
สามสี
สามสีครับ
จะเป็น พาสเทล
อันนี้เลย
โอ้อันนี้เลยนี่นะ
ใช่เลยเนี่ยเลยเรียงกัน
ใช่ครับ
สามสีนี้
ส่วนกางเกงก็จะมีของสีนี้นะ
มีสีนี้สีหนึ่งครับที่เป็นกางเกงมัดย้อมแล้วก็สีดำล้วนเอาไว้แบบว่าเผื่อแบบว่าไม่กล้าใส่กางเกงมัดย้อมอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะเอาจริงๆเลยปะเอากางเกงขาสั้นไปมัดย้อมพาสเทลมาแล้วรอบนึงไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ก็เลยแบบ
แล้วก็จะมีหมวกของสีนี้กับสีนี้
ใช่
ไอ้สีดำด้วยสีดำด้วย
แล้วจะมีสีดำล้วน
ดำล้วนมีดำล้วนอีกสีนึง
ก็คือแบบมันเอาไว้ match กันได้ทั้ง top
ใช่
ใช่
ทั้ง bottom ทั้งหมวกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยากให้คนแบบ
โอเค
match กันสนุกสนุกอะแบบว่าเฮ้ยสีลองใส่สีจี๊ดๆกับกางเกงสีเข้มไหมหรือเราเอาไอ้สีพวกเนี้ยที่เราคิดมาไป match กับเสื้อผ้าในตู้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มี represent อันหนึ่งคือตอนนี้ getricheasy กำลังจะทำเว็บไซต์ครับ จะ open วันที่ 8 เดือน 8 2020 นี้ก็จะมีกิจกรรมข้างในเว็บไซต์ด้วย
ที่ทำเว็บไซต์เนี่ยเพราะว่ามีลูกค้าบอกว่าอยากจ่ายบัตร
อยากจ่าย 1,000 บาท อยากจ่าย1,000 บาท
แล้วผมก็งงเลยว่าอยากจ่ายพันบาท
แบบทำไมต้องจ่าย1,000 บาทอันนี้ก็ไม่เข้าใจลูกค้าแล้วเราก็ตัดใจอ่ะได้คุณอยากจ่ายบัตรเรา
ก็เลยอ่ะ ได้
อันนี้คือพิเศษเว็บไซต์พิเศษของเราปกติอ่ะคือเว็บอื่นอ่ะก็จะการส่งหลักฐานนู่นนี่นั่นแต่ของเราอ่ะจะไม่ใช่คุณสามารถกรอกโดยไม่ต้องมาคุยกับพวกผมได้เลยคือสามารถกรอกว่ากรอกเดบิตก็ได้เครดิตก็ได้ได้หมดเลยอันนี้
ทำให้
เหมือนซื้อตั๋วเครื่องบินเลยอารมณ์นั้น
เป็น ใช่อารมณ์นั้นเลยครับ
Facebook กับ IG ครับผม Facebook ก็ถ้า
ชื่อว่า
Facebook เป็น Get Rich Easy
Easy Clothing
Get Easy Clothing ครับ
ครับ
อันนี้เปลี่ยนใหม่
อืม
เพราะว่าโด
<laughs> โดนปิด
นปิดนะครับ
แล้ว
แล้ว
IG
IG ก็
IG
Get Rich Easy BKK
CBKK
KK
และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ มาบุกกองถ่าย Lookbook getricheasy X MMR นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไอเดียอะไรกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วน Full Collection Review นะครับจะตามมาในคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวเอาอันนี้กลับไปรีวิวแล้วกันเนาะฝาก subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะดูนะครับ กดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งมาให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆนะครับ จะได้ดูเป็นคนแรกนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ไปละ